ดูลักษณะภาพรวมก่อนนะคะ ให้ดูลักษณะภาพรวมก่อน ว่าพันธุกรรมที่ครูวรรณบอกว่ามันคือลักษณะ ที่ถ่ายทอด จากรุ่น สู่รุ่น เมื่อกี้นี้ครูวรรณยกตัวอย่างว่าจากพ่อแม่จากรุ่นพ่อแม่ถ่ายทอดลักษณะบางอย่างมาอย่างรุ่นเรานะคะ แล้วถ้าสมมุติว่า เราย้อนขึ้นไปสูงกว่าใครนะที่เกิดก่อนคุณพ่อกับคุณแม่คะ ใครที่เกิดก่อนคุณพ่อกับคุณแม่เรา คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายถูกไหมลูก ใช่ไหมคะ ปู่ย่าตายายถูกต้องป่ะ ถูกไหมอันนี้คือ รุ่นของท่านใช่ไหมคะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีพ่อกับแม่ของเราแล้วก็มีรุ่นเรานั่นก็คือรุ่นลูก แผนผังแบบนี้แสดงว่าครูเขียนไว้กี่รุ่นคะ3 รุ่นนะคะ เวลาที่หนูเห็นลักษณะแบบนี้เราจะเริ่มนับแถวบนเป็นแถวที่1นะคะเราจะเริ่มนับแถวบนคือแถวที่1เราจะเริ่มนับแถวถัดมาคือแถวที่2ถัดมาคือแถวที่3นะคะโอเคไหม นะ หลังจากนั้นอันนี้คือเราใช้สัญลักษณ์เชิงตัวเลขมาเป็นตัวนับบรรทัดถูกไหมคะแถวบนสุดเรานับเป็นแถวที่1ถัดลงมาแถวที่2ถัดลงมาแถวที่3แต่ถ้านับในเชิงวิทยาศาสตร์ อันนี้เรานับในเชิงคณิตศาสตร์ถูกไหมคะแต่ถ้าเรานับในเชิงวิทยาศาสตร์ รุ่น P หรือ รุ่นพ่อแม่ พูดง่ายๆคือรุ่นกำเนิดรุ่นแรก กำเนิดรุ่นแรก รุ่นที่1ให้สัญลักษณ์ของรุ่นนี้คือตัว P ใหญ่ สัญลักษณ์นะทางวิทยาศาสตร์นะคะสัญลักษณ์คือรุ่น P ใหญ่ต่อจากนี้ไปถ้าหนูเปิดเทอมมาแล้วคุณครูสอนในห้องคุณครูสอนในห้องเรียนหนูเห็นบรรทัดแรกบรรทัดนี้ไม่ว่าจะเขียนเป็นพ่อแม่หรือจะเขียนเป็นปู่ย่าตายายยังไงก็แล้วแต่แถวบนสุดในเชิงคณิตศาสตร์คือแถวที่1ในเชิงวิทยาศาสตร์เขาคือชื่อรุ่นอะไรคะ รุ่น P นะคะ ก่อให้เกิดรุ่นกำเนิดรุ่นที่1นะคะรุ่น P ต่อมาแถวที่2ค่ะ แถวที่2ในเชิงคณิตศาสตร์เราเรียกแถวที่2ถูกไหมคะในเชิงคณิตศาสตร์เราเรียกแถวที่2ในเชิงวิทยาศาสตร์เราเรียกรุ่น F1 ค่ะ เราจะเรียกว่ารุ่น F1 F หมายถึง Family ที่แปลว่าครอบครัวเป็นรุ่นนะคะ F1 รุ่นลูกเราจะใช้อย่างนี้เลยนะรุ่นลูก นะคะ รุ่นลูกของใครล่ะก็รุ่นลูกของ P นั่นเองรุ่นลูกของใคร F1 รุ่นลูกของใครลูกรุ่นลูกของ P นะคะซึ่งถือเป็นกำเนิดรุ่นที่1นะถัดมาแถวล่าง ในทางคณิตศาสตร์เราบอกว่ามันเป็นรุ่นที่3แต่ในทางวิทยาศาสตร์เราจะเรียกรุ่นนี้ว่ารุ่น F2 ค่ะ หรือที่เราเรียกว่ารุ่นหลาน ทำไมถึงเป็นรุ่นหลานก็เพราะว่าเขาเป็นหลานของคนนี้แถวนี้ทั้งแถว เขาเป็นหลาน ถูกไหมคะเป็นหลานของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเพราะฉะนั้นเราก็เลยเรียกรุ่น F2 โอเคไหม โอเคนะ ระดาพยักหน้าแล้วนะคะรุ่น P คือกำเนิดรุ่นแรก เป็นรุ่นก่อกำเนิดของครอบครัวนี้นะคะ F1 คือรุ่นลูก F2 คือรุ่นหลาน โอเคเนาะ ถ้าถามว่า ตรงนี้เข้าใจแล้วนะ ถ้าครูถามว่า ครูวรรณไม่เขียนรุ่นปู่ย่าตายายได้ไหม ครูวรรณจะไม่เขียนรุ่นปู่ย่าตายายแต่ครูวรรณจะขอเขียนตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่ ครูวรรณจะขอเริ่มเขียนตั้งแต่รุ่นคุณพ่อและคุณแม่ แล้วก็มารุ่นลูกก็คือรุ่นของพวกเราเลยได้ไหมคะ ได้ไหม ได้นั่นหมายความว่าเราศึกษาลักษณะ ของพ่อกับแม่แล้วเราก็ศึกษาลักษณะของเราก็คือลูกนะคะ พ่อแม่ปากกาสีม่วงช่วยบอกครูทีค่ะพ่อและแม่ในตำแหน่งของปากกาที่ครูเขียนด้วยสีม่วงตอนนี้บรรทัดนี้ในทางคณิตศาสตร์จะให้เป็นหมายเลขบรรทัดคือหมายเลขอะไรลูก
สองครับ
หมายเลขอะไรนะคะ
สองครับ
2หรอ หมายเลข2คือรุ่นลูกนะ เอาใหม่
เบอร์หนึ่งค่ะ
หมายเลข1เพราะอะไรเพราะปากกาสีม่วงตอนนี้ตัดขาดจากสีฟ้าแล้วนะปากกาสีม่วงนะคะตัดขาดจากปากกาสีฟ้านะปากกาสีม่วงครูบอกว่าครูวรรณศึกษาลักษณะของคุณพ่อกับคุณแม่แล้วก็มีเรา ลงมาอีก1บรรทัดแสดงว่าครูวรรณศึกษาแค่2รุ่นถูกไหมคะครูวรรณทำการศึกษาแค่2รุ่นครูวรรณดูลักษณะแค่2รุ่นก็คือรุ่นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็รุ่นของตัวเราเองใช่ไหมคะแค่2รุ่นฉะนั้นไม้บรรทัดที่ครูเขียนบรรทัดที่ครูจะเขียนบรรทัดของคุณพ่อและบรรทัดของคุณแม่นี้ครูวรรณจะต้องเขียนแทน เลข1ถูกไหมลูกรุ่นที่1แล้วบรรทัดที่เขียนด้วยชื่อลูกนี้มันควรจะเทียบกับคณิตศาสตร์ด้วยตัวเลขอะไรคะ รุ่นอะไรคะ
สองค่ะ
รุ่นที่2ถูกต้องค่ะถ้าพูดในเชิงวิทยาศาสตร์ถามกลับมาในรูปของเชิงวิทยาศาสตร์คุณพ่อกับคุณแม่เขียนบรรทัดตรงนี้ครูวรรณควรเขียน P F1 หรือ F2 คะ
P
ถูกต้อง
P
P คือกำเนิดรุ่นที่1เพราะตำแหน่งที่ครูถามอยู่ณขณะนี้เขาอยู่ในบรรทัดแรกเลยถูกไหมลูก เขาอยู่ในบรรทัดแรกเลยเพราะฉะนั้นเรากำลังศึกษารุ่นนี้คือรุ่นแรกให้เป็นสัญลักษณ์รุ่น P นะคะแล้วรุ่นลูกล่ะรุ่นลูกตรงนี้ครูควรเขียนว่ารุ่นอะไรคะ
F1ค่ะ
เล่ เก่งมากเก่งมากเลย F1 นะคะ โอเคยัง สงสัยไหมว่าทำไมครูวรรณต้องใช้เครื่องหมายคูณพ่อกับแม่ใช้เครื่องหมายคูณกันได้ด้วยเหรอคะ คุณครูทางคณิตศาสตร์ไม่เห็นสอนหนูเลยค่ะว่าพ่อกับแม่คูณกันได้แล้วหารได้ไหมคะ ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะ ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะคะสัญลักษณ์เครื่องหมายคูณ ที่เรารู้จักกันในเชิงคณิตศาสตร์เครื่องหมายคูณแบบนี้ หมายความทางวิทยาศาสตร์ว่าการ ปฏิสนธิ หรือให้เข้าใจง่ายๆก็คือการแต่งงานกันนั่นแหละการแต่งงานกันนะคะ คำว่าการปฏิสนธิมันเป็นคำศัพท์ทางวิทยาศาสตร์ที่ เราจะต้องคุ้นหู ก่อนที่เราจะไปเรียนในห้องเรียน เพราะคำนี้เป็นตัวบ่งชี้ให้เห็นว่าอ๋อ เรามีความรู้พื้นฐานนะเรามีความรู้ที่ในระดับหนึ่งการที่เราจะใช้คำว่าปฏิสนธิได้นั่นหมายความว่าหนูมีความเข้าใจละ พ่อกับแม่แต่งงานกันนะคะ พ่อจะมีเซลล์สืบพันธุ์ พ่อจะมีเซลล์สืบพันธุ์ที่ชื่ออะไรคะรูปนี้ มีใครรู้จักมั้ง ภาษาอังกฤษเขาเรียกสเปิร์มภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะลูก อสุจิ ส่วนคุณแม่ก็จะมีลักษณะที่เป็นกลมๆแต่ไม่กลมดีนะก็จะกลมเบี้ยวๆหน่อยแล้วแต่ธรรมชาติเป็นผู้สร้างขึ้นต้นด้วยเอก เพราะฉะนั้นภาษาไทยก็จะเรียกว่าเซลล์ไข่นะคะคุณพ่อจะมีเซลล์สืบพันธุ์ที่มีชื่อว่าสเปิร์มหรืออสุจิส่วนคุณแม่จะมีเซลล์สืบพันธุ์ที่เรียกว่าเอกนะคะสองสิ่งนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขามาเจอกัน อสุจิและเอกมาเจอกันเมื่อไหร่เราจะเรียกกระบวนการนี้ว่าการปฏิสนธิ เราจะเรียกว่าเป็นการปฏิสนธินะคะปฏิสนธิคำศัพท์ภาษาอังกฤษ fertilization ค่ะ คำว่า fertilization fertilization นะคะคือกระบวนการปฏิสนธิ fertilization เราได้อะไรลูก จริงๆมันจะมีแบ่งซอยเนาะระยะตัวอ่อนระยะตัว แรกเกิดทารกที่หนูได้ยินบ่อยคือระยะทารกถูกไหมโอ้ยเด็กเพิ่งเกิดมาใหม่เราเรียกทารกใช่ไหมลูกเคยได้ยินไหมคำว่าทารกนะคะเด็กตัวอ่อนๆแดงๆคลอดออกมาเนี่ยแสดงว่าทารก จริงๆแล้วมันมีซอยรุ่นเยอะมากแต่ว่าครูวรรณจะยังไม่ลงรายละเอียดเยอะนะคะแต่ที่หนูรู้เนี่ยหนูจะต้องรู้ว่าสเปิร์มของคุณพ่อกับเอกของคุณแม่อสุจิของคุณพ่อหรือไข่ของคุณแม่เนี่ยมาแอนแอนกันก็คือ fertilization รวมตัวกันเมื่อไหร่จะเกิดเป็นใครทันทีเลย
ลูก
ถูกต้องเก่งมากเกิดมาเป็นเรานี่แหละเป็นลูกขึ้นมาทันที